โอ้โห ข้าวมันข้าวมันไก่ตอน ของ ร้านนี้ขายดีมากเลยดูคนเข้าแถวยาวเหยียดเลย
ไม่ได้ขายดีค่ะ
ฮะ
วันนี้เขามาแจกข้าวค่ะ
อ้าวเลย
ใช่ค่ะ
วันพ่อห้าธันวา ข้าวมันไก่ตอนแจกฟรี เอฟ เอ Group แล้วก็เฮียพันธ์นะครับ
เขาให้กินฟรี
ผมดูแลเรื่องความปลอดภัย
อยู่โคราชไม่มี
มากินฟรีที่กรุงเทพครับ
เมืองใหญ่เหมือนกัน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ของเขาก็ขายทุกวัน
ใช่ไหม แต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ
นะ ถือว่าเป็น
วันนี้คุณคำรณพามาแจกเอง
เอาเป็นไงครับ
ครับผมก็ร้านเขาอร่อยดีนะครับที่นี่
เนาะ
ครับผม
คือถ้าไม่มี วันพ่อไม่มี
เขาแจกทุกปีอะครับ
เนาะ
เขาทำมาทุกปี
เพราะว่าเขาคิดถึงคุณงามความดีของในหลวงก็ร่วมกันทำให้พ่อนะครับก็คือในหลวงอะเนาะ
ครับ
เนาะอ่าอ่าอ่า แล้วเป็นไงรปภ
เนาะ วันนี้วันที่ห้าก็โชคดี ของประชาชนนะฮะ
ถ้า ถ้า ถ้าเราเกิดมีตุ้งมีตังขึ้นมาอย่างเนี้ย เราอยากจะทำแบบเขาไหม
ก็คิดว่าทำนะครับ
เกิดอยู่ตูมถูกหวยรวยหกสิบล้านขึ้นมาเนาะ เราอยากแจกกันเนาะ
ครับ
เพราะเรามีเกินละ
ใช่ฮะ
<laughs>
ถ้ามีโอกาสก็ ทำได้ครับ
ครับครับเป็นเรื่องที่ดีนะ
ถ้าถามว่าลำลึกถึงรัชกาลที่เก้าไหมลำลึกอยู่ตลอดเวลาครับ
เนาะ นี่แหละ เนี่ยคนทุกคนคิดถึงท่าพงท่านไง
เพราะความดีที่ท่านสร้างไว้นะมันเยอะเกินกว่าที่จะบรรยายได้
ต้องนะฮะ การทำความดีนะครับทำได้ทุกโอกาสทุกวันและก็ทุกเวลา ร้านเฮียพันไก่ตอนวิภาวดีห้านี้ก็ ทำมาทุกปี มาถึงวันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมนะครับเขาก็เอา ข้าวกล่องคือข้าวมันไก่เนี่ยแจกให้กับพี่น้องที่สัญจรไปมา
ครับ
ทำอย่างนี้เรามีจุดประสงค์เป้าหมาย อะไรครับ
ก็ จุดประสงค์ไม่มีอะไรเลยฮะเพียงแต่ว่าเรา ช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็เราก็ ทดแทนบุญคุณรเก้า ที่ให้โอกาสเรา ได้มาทำอาชีพสุจริตนะครับแล้วก็เติบโตในอาชีพ ส่วนคนที่ให้โอกาสเราอีกคนหนึ่งก็คือบริษัท เอฟ เอ คุณสุรพลประสิทธิ์พันธ์ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรานะครับครับเขาช่วยเรามาตลอด
เหมือนคนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็ก
ใช่ใช่
คนตัวเล็กสำนึกบุญคุณคนตัวใหญ่สำนึกบุญคุณพ่อหลวง
ครับ
รัชกาลที่เก้าซึ่งพระองค์ท่านทำความดีตลอด
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราทำความดีเพียงเศษเสี้ยวไม่ถึงเศษเสี้ยวของพระองค์ท่าน
ถูกต้องครับ
แต่เราก็ภูมิใจแล้ว
ครับ
เนาะ
ก็ดีใจฮะดีใจที่เรามีโอกาสได้ได้ช่วยเหลือสังคมได้ทำแบบนี้ทุกปีนะฮะถ้าเราก็จะทำตลอดไปนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ฮะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับ
โอ้สุดยอดต้องขอบคุณมากเลย <laughs> ขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนด้วย
ป้ารู้ได้ไงคะว่าที่นี่แจกข้าวมันไก่
มีคนบอกต่อๆกันนะคะ
ป้ารู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้มารับข้าวมันไก่
ดีใจค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนดีมากเลยค่ะเขาเป็นคนใจดี
แจกทุกปีใช่ไหม
ค่ะแจกทุกปีค่ะ เพราะป้าได้รับมาแล้วสองปีแล้วจ้ะค่ะ
หนูรู้สึกไงบ้างลูก
ดีใจครับ
ได้ข้าวมันไก่กินฟรีเนาะ
ครับ เอาไปให้น้อง
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ เคยซื้อมากินอยู่ครับ
รู้รู้ได้ไงคะว่าที่นี่แจกข้าวมันไก่
เอาคนเดียวเขาเดินไปเขาบอก ครับผม
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้ได้มารับข้าวมันไก่
ก็รู้สึกดีครับ เขา
ร้านข้าวมันไก่
ครับผมก็ขอขอบคุณเขาเขาใจดีนะร้านนี้เขาแจกทุกปี
อ๋อแจกทุกปีเลยใช่ไหม
ครับผม
อยู่ในซอยนี้ครับ
อยู่ในซอยนี้รู้รู้รู้ได้ไงคะว่าที่นี่มีแจก
อ๋อเขาทำบุญทุกปีครับ
อ๋อขอบคุณเจ้าของร้านค่ะ ที่มีแจกวันที่ห้าธันวาวันพ่อ
เขามีใจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้รวยมากมายหรอก
ค่ะ
แต่เขาอยากจะช่วยคน
ใช่ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นกุศล
ค่ะกุศลค่ะ
หนูตัดแต่งต้นไม้อยู่สวนฝ่ายรักษา
นู่นนะ
ค่ะ ตัดอยู่เกาะกลางไงค่ะ หน้าหมอค่ะ หน้าหมอชิดเก่านี่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วรู้ได้ไงวันนี้กินฟรี
อ่าเพื่อนบอก เพื่อนโทรไปบอกค่ะ
เออมาเลยนะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ลดค่าของชีพได้มื้อหนึ่งเงินปัจจุบันเนี่ยสิบบาทยี่สิบบาทมีความหมายเนาะ
ค่ะ
แต่นี่ตั้งห้าสิบอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมก็ถือว่าเราโชคดีขอบคุณเขาหน่อยครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่านะนะอยู่อยู่แถวไหนเราไทยรัฐอ๋อไทยรัฐ <laughs> พูดอะไรหน่อยไหมพูดอะไรวันนี้ได้กินฟรีขอบคุณเจ้าของเขาหน่อยร้านข้าวมันไก่
ก็ขอบขอบคุณมากครับผม
เนาะอันนี้ที่เขาให้กินข้าวนะฟรี
ครับผม
อย่างน้อยก็มื้อหนึ่งอ่ะ
ครับ
อ่าอีกสองมื้อก็เดี๋ยวผมเลี้ยงเนาะ เนาะ
ครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
เนาะ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าอนาคตต่อไปเราเกิดมีตุ้งมีตังร่ำรวยขึ้นมาเราก็อยากจะช่วยคนเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
เนี่ยเป็นการเนี่ยสังคมไทยเนี่ยนะ จะเป็นการช่วยกันนี่นะไอ้คนตัวเล็กช่วยคนตัวใหญ่
ครับผม
ไม่ใช่คนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็กเนาะอ่ะขอบคุณมาก เข้าคิวเข้าคิว
แอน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 
รีบไปไหนครับ
รีบไปกินข้าวมันไก่ฟรีครับ
สุดยอด สนุกสุขใจในวันนี้ วันพ่อแห่งชาติพี่น้องรู้กัน ทุกคนละสนุกสุขสันต์เป็นวันที่เราได้กินฟรีข้าวมันไก่ตอนนี้แจกฟรีให้ทุกคนแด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  ตำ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 
โอ้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง